สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบกับสี่แยก ชาแนลสี่แยกพามาเราตลาดนัดธาตุพนมนะครับเด้อ บรรยากาศอาหารการกินครับพี่น้องพี่น้องเอ๋ยอาหารการกินสองฝั่งโขงครับผม ป้าเจ้าขมเหลาขนมครับมาพี่น้องฝากช่องน้ำในครับผมถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม ให้สี่แยกมันเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผมขนมมาเป็นมัดเลยครับป้าตัวอะโวคาโดทับทิมครับพี่น้องส่วนทางนี้บรรยากาศครับผมเห็นบ่ บรรยากาศครับผู้สนับสนุนครับลูกค้า หลายดีครับผมพี่น้องพูด คึกคักครับพี่น้องทั้งนี้จะเป็นนาลานครับผม มั่นครับผมพี่น้องนาลานครับ บรรยากาศ มาหลายแห่งครับพี่น้องเอ้ยลูกค้ามานี่ มีทั้งแบกมีทั้งหามครับผมเห็นบ่ นาลานเลยครับผม ยอดหวายก็ยังเต็มอยู่ครับยอดหวายเพิ่นครับผม ยอดหวายส่วนทั้งนี้เห็นบ่ ตอกมัดเข่า ตอกมัดเข่าก็ยังหลายอยู่ครับผมเห็นบ่ ถึงยามน้ำยามฤดูเกี่ยวเขาครับผม อากาศมันบอกเพิ่นเอาของขามาขายครับพี่น้องมีทั้ง หามครับเพิ่นมาลำหลังหมู่นะครับพี่น้องมาเรื่อยๆแม่ค้าแม่ค้ามาเรื่อยๆช่วงนี้ฮะ บรรยากาศคือคืนครับพี่น้อง เห็นบ่โอ้โห ถั่วดินเริ่มมีหลายแล้วครับห้ำส่วนนั่นนี่ อืมห้ำแม่ค้าหน่อยครับผมห้ำเห็นบ่ หน่อไม้ครับ ผู้สาวหน่อยมาขายของครับ <laughs> หมอพริกครับผม ไม่บอกพริกครับ พริกครับพริกตำสมครับบักเขือ ถั่วดินครับหลายแห้งครับโอ้ยอีหลาหน่อยมาขายของน้ำแม่เพิ่นครับผม บรรยากาศ ผู้สนับสนุนเพิ่นครับ บักพริกครับ อืม แม่ค้าหน่อยครับส่วนท่านมะละกอมะแตงครับผม มะละกอมะแตงไม้กวาดครับพี่น้อง โอ้ยไม้กวาดครับมานี่ถ้าเป็นบัก พริกกระเทียม หลายครับผม มะกอครับเรียกว่าเกาลัดครับผม อะโวคาโดหอม หอมปลาทับทิมครับผม อาหารการกินครับพี่น้องเห็นบ่ ข้างในจะเป็นเขา อาหาร อะโวคาโดมะนาวครับพี่น้องเลยมะกล้วย ตองมัดเข่าครับผม ตองมัดเข่าครับช่วงนี้ยามยามฤดูเกี่ยวเข่าครับผมส่วนตอนนี้ หอม
สิเมื่อหลายๆอัน
อืมปูแรงครับผม พัก ปูแรง
อันอย่างบ่จ้า วันนี้ซื้อเพียงซอยวันนี้
อืม
ไม่ได้หลายแล้วบ่ซื้อ
บรรยากาศส่วนตอนนี้ครับผมเห็นบ่ โอ้สวย ตลาดนัดธาตุพนมครับผมปลา ปลาขาวครับปลาขาวหน่อยครับผมเห็นบ่ เป็นถุงเป็นถุงเลยครับผมเนี่ย เห็นบ่ อาหารการกินสองฝั่งโขงครับพี่น้อง มะฮุงสุกครับ ส่วนด้านนี้มะละกอฮุงสุกหน่อไม้ครับข้าวต้ม ข้าวต้มแซ่บครับ ข้าวต้มแซ่บ หอมแดงครับผมกระหล่ำ กล้วยหลายแห้งอยู่เด้ครับส่วนอันนี้ป้าโถบักกล้วยเพิ่น กล้วยมาเป็นกองเลยครับพี่น้องเอ้ย กล้วยมาเป็นกองเลย ถั่วดินครับพี่น้องถั่วดินยังหลายเลยครับถั่วดินส่วนทางถั่วดินเพิ่นถั่วดินเป็นกิโล ถั่วดินยังหลายอยู่ครับช่วงนี้แต่หน่วยใหญ่ๆครับผมเห็นบ่มันอยาก ถั่วดินครับ เห็นบ่บรรยากาศครับกล้วย กล้วยอะโวคาโดครับส่วนทางนี้ แมงจีโปมครับเห็นบ่แมงจีโปมเพิ่นครับผม แมงแข้งข้าวสารครับผม แมงแข้งข้าวสารเพิ่นครับผม ปูแรงนี่เด้หลายแห้งครับช่วงนี้ปูแรงอะหลายหลาย บรรยากาศครับเห็นบ่ ปูแรงยังมีหลายอยู่ครับผม หอยตอครับ กุ้ง กล้วยกระหล่ำ บรรยากาศครับกระปูยังหลายครับช่วงส่วนทางนี้ครับผม เนาะ
ทอดเก้าร้อยสามสิบข่อยนั้น
สมอครับผม สมอยังเป็นถุงเลยปลา ปลาจากทุ่งนานะครับปลาแห้งปลา
จานละร้อย ได้ได้มาหลายบะ วันนี้มันน้อยมันเลยขายยาก ขายยากเนาะ เก้าละลาย
อืม นะครับบรรยากาศครับผมหอยจูบครับผม หน่อหวายครับ
มันหัก ซองเอ้ยน้องจักเขาอยู่ใส่
ส่วนนั้นบักกล้วยหลายครับช่วงนี้กล้วยเพิ่นหลายหลายเด้กล้วยก็ได้ บรรยากาศครับ บรรยากาศ พ่อค้าแม่ค้า สองฝั่งโขงครับเพิ่น เอาของข้ามมา ขายฝั่งไทยครับผม คึกคักครับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศเพิ่นเอาของข้ามมาขายหน่อไม้ครับผมพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ครับ
อันนะ
ไปตองกล้วยครับกระดำหมากกล้วย บรรยากาศครับผมมะเขือครับผม เขือโซนทางนี้มะเขือครับผม เขือกระดำ กระเทียมครับผม
กระเทียมถุงจะบาท
บอกมันเป็นไข่บอก
โอ้ยหนองงัวครับผมโซนทางนี้ ผักบัวครับ
ร้อยห้าสิบ
อืม เพิ่นถามแม่ค้า ผักบัวว่าซั่น ส่วนมากกระเทียมอาหารการกินครับหลายโซน ช่วงนี้กระเทียมเป็นถุงเป็นมัด อาหารทะเลครับผมเห็นบ่อาหารทะเล หลายแห้งบักกล้วยครับพี่น้องไอ้โซนทางนี้ อาหารการกินมันครับผม เดือดแป้งครับเดือดเดือดแป้งหมูแซ่บๆครับผมเห็นบ่พี่น้องเดือดแป้งมันครับผม อยู่หน้าร้านนะครับเด้อพี่น้องมาอุดหนุนเพิ่นได้ครับผมบรรยากาศครับอาหาร กล่องละ ห้าสิบบาทครับนี่เนาะกล่องละห้าสิบบาทนะ
เอาอะไรคะ
กล่องละห้าสิบบาทครับโอ้หมัก แอปเปิ้ลครับพี่น้องแอปเปิ้ลครับผมเปิ้ลลูกละสิบบาทครับผม ตรงนี้บรรยากาศนะ
เลือกเลยค่ะ
แอปเปิ้ลครับพี่น้อง
เลือกเลยเดี๋ยวใส่ถุงให้
นะครับ จีเขาครับ จีเขาเขาจี ไข่ครับผม อืมแม่ค้า แม่ร้านแม่ค้านะร้านแซ่บครับเพิ่นขายดีเลยครับแม่ค้านี่ ขายดีครับตลาดนัดธาตุพนมมาอุดหนุนเพิ่นได้ครับเห็นบ่หนังหน้าเทศบาลครับผม แม่ค้าเพิ่นครับผม ผู้สนับสนุนเพิ่นครับ บรรยากาศ หาแนวไปกินข้าวเช้าครับผมเห็นบ่
เยอะๆเลย
โอ้
หนูไม่กลัวเผ็ดเหรอ ไม่กลัว
ไม่เจ้าบาทครับแม่ค้าเนี่ย
จ้าไม่ละสห้าบาท
ไม้ละยี่สิบ หนึ่ง
เป็นสามสิบบาทจ้า
นะครับ กินย่างสดๆเลยครับ นะครับ สนับสนุนมันครับผมมาอุดหนุนน้องคนใดครับผมพี่บอส
กิโลปะจ้ากองละเก้าบาท
กิโลครับ
กิโลปะจ้ากองเก้าบาทจ้า
ขัวปลากระบอกสดๆเลยครับผม มีทั้งกระบอกมีทั้งซองครับพี่น้องโซนทั้งนี้บรรยากาศครับผมเห็นไหม อ๋อถูหมาเขียวครับหมาเขียว ใบตอง มันครับผมมะ มะม่วงครับผมส่วนทางนี้ข้าวโพด ถั่วงอกครับข้าวโพดถุงละยี่สิบบาทครับผมโอ้มะม่วงครับมะม่วงเอาไปกินสมนะครับเลย หน่อผัก อาหารคาคิงครับโซนทางนี้ร้ายโซนทางนี้
ร้อยยี่ ร้อยสาวครับร้อยสาว
ยอดผู้สนับสนุนครับ มีเต็มตะกร้าเลยก็มีครับให้บอกส่วนไม้ส่วนหลายจะเป็นโซนเนี่ยจะเป็นแม็กหมักใหม่อย่างเช่นนะครับผม องุ่น องุ่นครับผม หวายข้าวหลามครับผมข้าวหลามบางนี้ มัดละยี่สิบบาทครับ เมล็ดครับเมล็ดกระถิน ใส่ของอีสานครับ
สองบาทได้จ้า
ใส่ของอีสานอาหารการกินครับผมกระเทียมครับ บวบครับหน่อไม้ครับพี่น้องเอ้ยส่วนทางนี้หน่อไม้ที่เพิ่นปอกให้แล้วครับมี หน่อไม้ครับผมหน่อไม้สุ่มก็มีครับถั่วพูเครื่องแกงครับเครื่องแกงหน่อไม้เห็นบ่เครื่องแกงหน่อไม้เพิ่นครับผม แกงหน่อไม้กระเทียมครับ หนังเค็มครับบรรยากาศครับพี่น้อง มาเที่ยวไหลเลยครับตลาดธาตุพนมนะครับเริ่มมาเที่ยวไหลครับผม สี่แยกเอาให้มาให้พี่น้องได้ส้มครับผม บรรยากาศ ส้มครับผม ส้มแคบหมู ทับทิมครับมะแรงครับผมบรรยากาศ
ราคาเดียวกันรวมกันได้จ่ายหยิบจับได้นะคะ
เนี่ยหมูครับพี่น้องส่วนทางนี้ เนื้อหมู
เลยจ้า ปลาซีพีค่ะชอบแบบไหนเลือก
เออ มื้อนี้
กระปูขายดีครับผมส่วนตัวนี้ ไก่ไก่สิเบิดเลย ไม่อ้อยหลายครับผม อาหารการกินครับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบดครับ มาเฮ็ดบดมาเข่ง
ไม่ได้ใช้เขียง
มาเข่งเพิ่นครับผมชื่อ
สิบบาทจ้า
เข่ง
ใช้สิบเบิดละ
หนังเข่งมันละยี่สิบบาทครับผมส่วนท่านนี้ พริกเป็นกองก็มีกองนี้สิบบาทหนังเค็มครับพี่น้องเลย เมล็ดเอาไปปลูกได้ครับผม หนังหนังที่มันต้มแล้วครับผม
ระวังเด้อไปเด้อผู้
ข้าวเมาครับ
ไปเด้อนะเด้อลูกไป
ปลาแดกหอมปลาแดกแสบส่วนทางนี้ ปลาสม หมักพริกแห้ง ไม้อ้อยครับผม
เลิกมากเลยไปละท่องเนี่ยข้าวหา
พริกแห้งหลายครับส่วนทางนี้ กระเทียมข่าขิงไม้กวาด ก็มีครับผม ไม่ตองมัดเข่าครับ ตองมัดเข่าเนี่ยผม ยังหลายครับโซนทางนี้ คือคืนครับผมนะพี่น้องสี่แยกผ้ามารอตลาดนัดธาตุพนมซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อทำมากต่อสอบก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกนำนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ คลิปนี้เอาไว้สนิทนะครับคลิปนี้เอาไว้สนิทคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม
ไปไปไม่ได้หรอกว่าเขาเช่า มาผู้เดียว